สวัสดีครับ จากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ สมาร์ทเกจ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Lufi xf นะครับ OBD Smart Gauge ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะนำไปใช้งานได้กับรถยนต์หลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยนะครับ ทั้งเครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์เบนซินนะครับ รถติดแก๊สที่ไม่ผ่านระบบ OBD ก็สามารถใช้งานได้นะครับ หน้าจอตัวนี้จะสวยงามมากนะครับ สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้หลายรูปแบบนะครับ นี่หน้าจอที่สองนะครับ หน้าจอที่สามเป็นค่ารวมให้นะครับ หน้าจอที่สี่นะครับ มีความเสถียรและสวยงามมากนะครับ จะไม่ delay นะครับ smooth มากนะครับ นะครับ แถบสีเขียวนั่นก็คือตัววัดรอบเครื่องยนต์นะครับ เนี่ยนะครับ จะสวยงามมากนะครับ ไม่ delay เลยนะครับ สังเกตนะครับ นี่จะเป็นเข็มนะครับ มี shift light ด้านล่างนะครับ เป็นไฟให้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังที่จะสามารถที่จะเข้าเมนูนะครับทำตั้งค่าอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะครับ เนี่ยนะครับ สามารถตั้งค่าต่างๆได้นะครับ สามารถ set up ค่าความเร็ว set up ค่าหม้อน้ำนะครับทำค่าอ่าได้ได้หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ลูกเล่นเยอะมากครับตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ สามารถตั้งรับเตือนรอบความเร็วนะครับ ตั้งเตือนความเร็ว ตั้งเตือนแบตเตอรี่นะครับ ตั้งเตือนอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ ตั้งเตือน oil temp อุณหภูมิน้ำมันเครื่องได้นะครับ มาดูต่อนะครับทำอะไรได้อีก อ่า สามารถที่จะทำอะไรได้เยอะเลยนะครับ ตัวนี้ สามารถที่จะตั้งสีนะครับ ตัวหนังสือตัวเลข ตัวแถบบาร์ของอตัวสมาร์ทเกจได้นะครับ คุณจะเลือกสีอะไรนะครับ สามารถทำได้เยอะเลยครับ สามารถที่จะสแกนโค้ดนะครับ สแกนโค้ดแบบ auto ก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะสแกน auto ได้นะครับ เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ให้เป็น on นะครับ ก็จะเป็นการสแกน auto เคลียร์ auto แบบเคลียร์โค้ดแบบ auto นั่นเองนะครับ ถ้าเราไม่ใช้นะครับ ก็ปิด off ไปนะครับ ใช้งานง่ายนะครับตัวนี้นะครับ มีค่าลูกเล่นอะไรเยอะเลยนะครับเดี๋ยวมาดูต่อไปนะครับนี่นะครับ สามารถเลือกค่าต่างๆ มาโชว์ได้นะครับ ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนค่าดูนะครับ วิธีการเข้าคือกดเมนูนะครับ อ่าครับ เลื่อนมาที่ เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับ เลื่อนมาที่ Display Setup นะครับ เลื่อนไปที่ Item Setup ครับ นะครับจะมีแถบขึ้นมานะครับ เราก็สามารถสามารถเลือกพื้นที่ได้นะครับว่าเราจะ เปลี่ยนค่าอะไรขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ ยกตัวอย่างนะครับผมจะเอาค่านี้นะครับทิปเนี่ยแล้วก็กดนะครับ เนี่ยครับสามารถเลือกได้นะครับจะเอาค่าอะไรขึ้นมา อ่าเนี่ยครับมีค่าขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับ สามารถเลือกมาวางได้ทุกตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างสักตัวหนึ่งอ่า มีค่าอุณหภูมิท่อไอเสียด้วยนะครับ มีค่าเฉลี่ยน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ มี อี จี อาร์ สำหรับรถที่เป็นเครื่องดีเซลนะครับ มีค่า Engine Load เครื่องยนต์นะครับ มีค่า Airflow นะครับ มีการ Average ของค่าน้ำมันนะครับ เยอะเลยนะครับ คือค่าพวกนี้มันจะอยู่ที่แต่ละรุ่นของรถนะครับ ไอ้ตัวอย่างผมจะเอานาฬิกาเนี่ยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับแล้วก็เลือกกดตอนนี้นะครับ ก็กดออกเนี่ยครับนาฬิกาก็จะ มีมาเลยนะครับ ต่อไปนะครับ สมมติเราจะเปลี่ยนนะครับ อ่าเปลี่ยนตรงตรงนี้นะครับสามารถเปลี่ยนโลโก้ได้นะครับ นะครับเลือกโลโก้รถเราได้เลยนะครับจะเอารถอะไร บี เอ็ม นะครับ โฟล์กนะครับ Audi นะครับ เนี่ยครับเยอะแยะเลยนะครับ Mustang Ferrari นะครับ Land Rover Peugeot เอ็ม จี นะครับ Toyota Honda นะครับ Nissan Subaru Mazda Mitsu นะครับมีหมดเลยนะครับ เมื่อเราจะเอาค่าสมมติอ่ะตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งน่าสนใจครับตัวนี้ ก็คือค่าตัวนี้นะครับเนี่ยครับสามารถเปลี่ยนได้ตรงแถบ พื้นที่เนี่ยตัวนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนได้ตอนนี้จะสังเกตว่ามันเป็น วัดรอบที่ เก้าพัน รอบนะครับ เนี่ยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เนี่ยนะครับ เปลี่ยนเป็นเห็นไหมครับ เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบนะครับ นะครับ หรือจะเอาเป็น หกพัน รอบนะครับ เก้าพัน รอบนะครับ สามารถทำได้นะครับ นี่นะครับสำหรับคนที่ต้องการรอบสูงๆ สามารถทำได้เลยนะครับ ว่าจะเลือกค่าไหนนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ ตัวนี้ หน้าจอเปลี่ยนได้นะครับ smooth มากครับ ค่ารวมก็มีนะครับ สามารถเลือกค่าที่ต้องการมาใส่ได้ทุกช่องเลยนะครับ ทุกช่องนี้เลยนะครับจะเอาค่าไหนมาใส่ได้หมดนะครับ นอกจากนั้นยังสแกนโค้ดลบโค้ดได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่นะครับ เนี่ยครับ ค่ามีเยอะแยะเลยนะครับ ตั้งนาฬิกาได้อะไรได้นะครับ ครับ วิธีการสแกนโค้ดก็จะมาที่ตัวนี้นะครับ ที ที ซี เอส Data นะครับ กดเข้าไปนะครับ อ่า เราจะ read นะครับ ก็คือเลื่อนมาที่อ่านโค้ดตัวนี้นะครับ กดนะครับ รถจะไม่มีโค้ดนะครับ รถคันนี้ ถ้ามีโค้ดจะโชว์นะครับ เคลียร์นะครับ ก็สามารถเคลียร์ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ไม่มีโค้ดนะครับ แค่นี้เองครับ ใช้งานง่ายมากครับ ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามมาได้เพิ่มเติมนะครับ สามารถติดตั้งได้กับรถทั้งเบนซินและดีเซลนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ หรือคีย์ไปที่ Facebook นะครับ ชื่อ OBD SHOP นะครับ สามารถสอบถามได้เลยนะครับ สินค้าตัวนี้ รับรองนำไปติดตั้งกับรถแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ